สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Crazy วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดยนตรกรรมแห่งอนาคตจากเยอรมนี ที่มีความหรูหราและพลังอย่างลงตัว เปรียบเสมือนมังกรที่หลับไหลและพร้อมจะตื่นขึ้นในทุกถนน กับ BMW M เก้า ที่หลายคนพูดถึงกันอย่างหนาหู ก่อนอื่นเลย BMW M เก้า ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์แต่คือผลงานศิลปะเคลื่อนที่ผสมผสานเอกลักษณ์ของความเป็นรถสปอร์ตเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุค มีความหรูหราแบบผู้ดีเยอรมันแต่ก็แฝงไว้ด้วยเสน่ห์ที่คล้ายกับแนวคิดของจีนที่ว่า ความสงบซ่อนพลังอันเกรียงไกร ในด้านดีไซน์ BMW M เก้า มาในรูปทรงที่โดดเด่นเส้นสายโฉบเฉี่ยวและเสน่ห์ของกระจังหน้าไตคู่แบบใหม่ ที่ใหญ่และดูทันสมัยขึ้นไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Adaptive ที่ออกแบบให้เรียวเล็กแต่ทรงพลังโค้งเว้าทั้งหมดของตัวถังถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้สามารถลดแรงต้านลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสริมความเร็วและความประหยัดเชื้อเพลิงไปพร้อมกัน ในห้องโดยสาร BMW ได้ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น เบาะหนังแท้คุณภาพสูงผสมผสานกับแสง Ambient Light ที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์ระบบหน้าจอแบบโค้ง Curved Display ขนาดใหญ่รองรับระบบ iDrive รุ่นล่าสุดที่สามารถสั่งงานด้วยการสัมผัส เสียงหรือแม้แต่ท่าทางทั้งหมดนี้เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินของยานอวกาศ ด้านเทคโนโลยี BMW M เก้า ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าร่วมกับเครื่องยนต์เบนซินแบบ Plug-in Hybrid หรืออาจมีรุ่นไฟฟ้าล้วนให้เลือก ซึ่งสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่ถึง สี่ วินาทีระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive M Suspension ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างแม่นยำในทุกโค้ง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองกรุงเทพมหานคร ที่จราจรติดขัดหรือทางด่วนที่สามารถปลดปล่อยพลังได้อย่างเต็มที่ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็ไม่น้อยหน้า มีทั้งระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถได้เองโดยไม่ต้องแตะพวงมาลัย นอกจากนี้ BMW ยังใส่ใจในความปลอดภัยและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกคน มีระบบกรองอากาศในห้องโดยสารเพื่อสุขภาพ ระบบเสียงระดับ High-End จาก Bowers and Wilkins ที่จะเปลี่ยนทุกการเดินทางให้เป็นคอนเสิร์ตส่วนตัว และยังมีแผงควบคุมหลังที่นั่งผู้โดยสารที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องโดยสาร First Class BMW M เก้า ยังเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทย ด้วยระบบการชาร์จที่รองรับทั้งไฟบ้านและสถานีชาร์จด่วน และในเวอร์ชัน อี วี ยังสามารถวิ่งได้ระยะทางมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ทำให้คุณสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปหัวหินหรือพัทยาได้แบบสบายๆ โดยไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่ ทั้งหมดนี้ทำให้ BMW M เก้า ไม่ใช่แค่รถแต่คือประสบการณ์แห่งการขับขี่ในยุคใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างพลังความหรูหราเทคโนโลยีและความล้ำสมัยอย่างลงตัว ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบความเร็ว ความงามและอนาคต BMW M เก้า คือคำตอบที่คุณรอคอย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Crazy เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของโลกยนตรกรรมระดับ High-End แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าอยากได้เสียงพากย์แบบมืออาชีพ หรือใส่เอฟเฟกต์ประกอบเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ